ผมเขียนบทความอยู่ชิ้นหนึ่ง ปีพวกเราดูนะ ผมเขียนเรื่องเกี่ยวกับประเทศสิงคโปร์ นะครับเขียนนโยบายเศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์ เขียนเรื่องเกี่ยวกับระบบทุนสิงคโปร์เป็นทุนนิยมจ๋าเลย ผมเลือกเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วารสารชิ้นนี้ตีพิมพ์กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รู้ไหมว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดอะไรขึ้น สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ช่วงปีนั้นน่ะ ถ้าใครย้อนกลับไปได้จำได้เนี่ย เป็นปีที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งใหญ่ในประเทศไทยเกิดกระบวนการเสื้อเหลืองใช่ไหมที่ออกมาไล่รัฐบาลคุณทักษิณ ตอนสมัยที่สอง แล้วตอนนั้นประเด็นที่มันถูกจุดขึ้นมาเลยที่เกิดจากการที่คนมารวมกันลงถนนเนี่ยก็คือประเด็นนายกรัฐมนตรีขายหุ้น ของตัวเองในกลุ่มชินคอป เจ็ดแปดหมื่นล้านน่ะ ขายให้กับกลุ่มเทมาเซกของสิงคโปร์ ก็จะมีคนที่ไปขุดคุยข้อมูลแล้วก็ไปพูดถึงเลยว่าทุนสิงคโปร์ครอบงำเมืองไทยนายกไม่เสียภาษีนายก มีเขาเรียกอะไรมีส่วนได้ส่วนเสียหัวกันกับสิงคโปร์สิงคโปร์ก็จ้องงาบไอ้ฝั่งเราก็ จะเอาแต่เงินภาษีสักบาทก็ไม่เสียนะครับซื้อขายหุ้นกันตั้ง เจ็ดแปดหมื่นล้านขนาดเนี้ย ก็เกิดประเด็นกันขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่การลุกลามบานปลายเป็นประเด็นทางการเมืองใหญ่โต ตอนนั้นเนี่ย คนก็หันไปสนใจว่าเอ๊ะแล้วสิงคโปร์ไอ้เกาะเล็กๆเนี่ย มันมีเงินมาขนาดธุรกิจ บ้านเราเนี่ยซื้อซื้อเงินสดเลยนะตอนนั้นที่ชินคอปซื้อเทมาเซกเทมาเซกมาซื้อชินคอปเนี่ย นะครับโอนเงินสดเลย พอมันเป็นประเด็นทางสังคม นะครับ เป็นประเด็นทางสังคมผมก็หยิบยกเรื่องเนี่ยขึ้นมานะครับมานำเสนอให้เห็นว่าเอ๊ะทำไมประเทศสิงคโปร์มันถึงรวย แล้วทำไมเขาต้องใช้วิธีเนี่ยที่ทำให้ประเทศที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลยเนี่ย นะครับสามารถกลายเป็นประเทศที่มีฐานะทางการเงินมั่นคงนะครับสามารถไปกว้านซื้อธุรกิจต่างๆของกิจการต่างๆทั่วโลกได้ก็เกิดเป็นบทความชิ้นนี้ขึ้นมานะครับเกิดเป็นบทความแปลว่าบทความนี้เกิดขึ้น ตอบรับกับกระแสสังคมสถานการณ์ทางสังคมในเวลานั้น ปีสี่เก้าถ้าใครจำได้เนี่ยนะครับตอนนั้นทุกคนเราเชื่อมโยงกันหมดเลยรัฐบาลสิงคโปร์นะเมียของนายกสิงคโปร์เป็นคนถือหุ้นกลุ่มเป็น ซี อี โอ กลุ่มเทมาเซก มีรูปถ่ายกับคุณทักษิณไปเจอกันเมื่อไหร่อะไรยังไงปุ๊บ ก็โยงกันหมดจริงมั่งเท็จมั่งก็ว่ากันไปตอนนั้นเป็นประเด็นทางการเมืองแต่พอพอเป็นประเด็นทางวิชาการเนี่ย ผมก็จะนำเสนอว่าไอ้ประเทศเนี่ย มันมีนโยบายเศรษฐกิจยังไงใช่ไหม keyword สำคัญ ความสำเร็จ ของระบบทุนเขาเกิดจากอะไร ผมก็เอาเรื่องเนี่ยหยิบขึ้นมา แล้วก็มีการนำเสนอเห็นไหมเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหม มีความนำหรือมีบทนำเราก็ต้องเกริ่นก่อนให้เห็นว่า ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเนี่ยนะครับสิงคโปร์เป็นยังไงมีที่มาที่ไปยังไงจากนั้นก็จะเป็นลำดับขั้นตอน นะมีลำดับขั้นตอนของตัวบทความซึ่งเดี๋ยวจะจะนำเสนอต่อไปนะครับหัวข้อต่อไปนะ ไอ้บทคัดย่อเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วสั้นๆเหตุผลที่เราควรจะต้องมีบทคัดย่อไม่ว่าจะเป็นบทความวิชาการบทความวิจัยก็คือ ให้คนอ่านเขาเห็น อย่างสรุปย่นย่อนะครับเป็นสรุปของสรุปบทความนี่ก็คือการสรุปความรู้อยู่แล้วนะสั้นๆแปดหน้าสิบห้าหน้าบทคัดย่อคือสรุปของสรุปอีกทีนึง สรุปของสรุป สรุปของสรุปนะครับ ก็ถ้าเป็นวารสารที่เขาค่อนข้างที่จะมาตรฐานหรือว่าเป็นระดับนานาชาติเนี่ยเขาก็จะบังคับให้มีภาษาอังกฤษนะต้องมีบทความภาษาอังกฤษเอ้ยมีบทคัดย่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับเผื่อคนอ่านที่เป็นชาวต่างชาติเขาอยากจะมารู้ว่าเราทำอะไรกันที่ไหนยังไงนะครับก็ไม่ได้แปลภาษาอังกฤษทั้งหมดนะแปลเฉพาะบทคัดย่อนะแล้วบทคัดย่อเนี่ยมันจะถูกเอาไปลงในระบบฐานข้อมูลใน เดี๋ยวนี้เวลาขอถ้าพิมพ์หนังสือจะมี ไอ เอส บี เอ็น ถ้าวารสารจะมี ไอ เอส เอส เอ็น นะครับไอไอมาตรฐานหนังสือที่มันจะต้องเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของสำนักหอสมุดแห่งชาติ นะครับแล้วใครเขียนเรื่องอะไรนะครับคนเขียนชื่อคนเขียนมีชื่อคนเขียนมีชื่อบทความแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีบทคัดย่อนะครับส่วนเนื้อหาข้างในนะครับก็เขาไม่ลงเขาดูจากบทคัดย่อแล้วเกิดใครสนใจจริงมันถึงจะลิงก์ต่อไป นะ